คุณกำลังทำสงครามอยู่ แต่คุณไม่รู้ตัว ทุกวันคุณกำลังถูกโจมตีจากศัตรูที่มองไม่เห็น และมันกำลังทำลายร่างกายของคุณอย่างช้าๆจากภายใน นี่ไม่ใช่เรื่องตลก ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝัน แต่มันคือความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในตัวคุณทุกคนในยุคสมัยใหม่ ศัตรูตัวฉกาจที่ว่านั้นมีชื่อว่า การอักเสบเรื้อรัง Chronic Inflammation มันคือไฟที่เผาผลาญร่างกายคุณอย่างช้าๆ มันคือแม่ทัพของโรคภัยไข้เจ็บทั้งมวล ตั้งแต่โรคอ้วน เบาหวาน โรคหัวใจ ไปจนถึงโรคมะเร็งและอัลไซเมอร์ แต่มันฉลาดแกมโกงเกินกว่าที่เราจะสังเกตเห็นได้ง่ายๆ วันนี้เราจะทำภารกิจสำคัญ เราจะเปิดโปงศัตรูตัวฉกาจที่ซ่อนอยู่ในร่างกายคุณ เราจะทำความเข้าใจกับกลไกการโจมตีของมัน และที่สำคัญที่สุด เราจะมอบอาวุธที่คุณต้องใช้ในการต่อสู้กับมัน นี่คือสงครามเพื่อสุขภาพที่ดีที่สุดของคุณ และการต่อสู้ครั้งนี้กำลังจะเริ่มต้นขึ้น สนามรบ เมื่อร่างกายเริ่มโจมตีตัวเอง เพื่อที่จะเข้าใจศัตรูเราต้องทำความเข้าใจกลไกการทำงานของมันก่อนครับ ตามปกติแล้วการอักเสบคือกลไกป้องกันตัวของร่างกาย เป็นเหมือนหน่วยกู้ภัยที่รีบไปซ่อมแซมและปกป้องร่างกาย เมื่อเราได้รับบาดเจ็บ เช่นเมื่อคุณหกล้มเป็นแผล หรือมีอาการไข้หวัดขึ้น ร่างกายจะส่งสัญญาณการอักเสบออกมา เพื่อทำลายเชื้อโรคและซ่อมแซมเนื้อเยื่อที่หักเสียหาย แต่ในโลกปัจจุบัน สัญญาณเตือนไฟไหม้นี้ไม่เคยปิด เพราะเรากำลังถูกโจมตีอย่างต่อเนื่อง จากปัจจัยที่กระตุ้นให้ร่างกายเกิดการอักเสบอยู่ตลอดเวลา ซึ่งนำไปสู่ภาวะอักเสบเรื้อรัง นี่คือช่วงเวลาที่ร่างกายของคุณกำลังเข้าสู่โหมด สงครามกลางเมืองครับ เซลล์ภูมิคุ้มกันที่ควรจะทำหน้าที่ปกป้องคุณกำลังได้รับสัญญาณผิดเพี้ยน และเริ่มโจมตีเซลล์ที่แข็งแรงในร่างกายของคุณเอง ทุกครั้งที่คุณรู้สึกปวดเมื่อยไม่ทราบสาเหตุ ท้องอืดบ่อยๆ ผิวหนังมีผื่นแพ้ หรือมีอาการสมองล้า คุณกำลังรับรู้ถึงการทำลายล้างที่เกิดขึ้นภายในร่างกายของคุณโดยตรง กองทัพศัตรู เปิดโปงตัวการที่ก่อสงคราม ศัตรูของเราไม่ได้มีแค่ตัวเดียวครับ แต่มีกองทัพที่ทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบ และมันกำลังทำลายร่างกายของคุณอย่างเงียบๆ กองพลที่ หนึ่ง อาหารพิษ หรือ processed food and sugar ศัตรูตัวฉกาจที่สุดที่ทำลายสุขภาพเราจากภายใน ก็คืออาหารที่เรากินเข้าไปทุกวันครับ น้ำตาล คาร์โบไฮเดรตแปรรูป และน้ำมันพืชที่ผ่านความร้อนสูง คือกระสุนที่ทำให้เกิดการอักเสบอย่างรุนแรงในร่างกายของคุณ มันคือเชื้อเพลิงที่เติมไฟให้การอักเสบโหมกระหน่ำ และยังไปทำลายสมดุลของไมโครไบโอมในลำไส้ ซึ่งเป็นปราการด่านแรกของการป้องกัน กองพลที่ สอง ระเบิดชีวภาพ หรือ Chronic Stress อย่างที่เราเคยคุยกันในตอนเรื่องความเครียดครับ ฮอร์โมนความเครียด คอร์ติซอล คือระเบิดชีวภาพที่ถูกปล่อยออกมาอย่างต่อเนื่อง เมื่อคุณเผชิญกับความเครียดเรื้อรัง มันคือสารที่ทำให้เกิดการอักเสบทั่วร่างกาย ซึ่งส่งผลกระทบต่อระบบเผาผลาญ ภูมิคุ้มกัน และสุขภาพจิตของคุณโดยตรง กองพลที่ สาม หน่วยสอดแนม หรือ lack of sleep การนอนหลับไม่เพียงพอ ไม่ได้แค่ทำให้ร่างกายคุณอ่อนเพลียครับ แต่คือการเปิดประตูให้ศัตรูบุก เพราะในขณะที่คุณนอนหลับ ร่างกายจะทำการซ่อมแซมและลดการอักเสบที่เกิดขึ้นในระหว่างวัน ถ้าคุณนอนน้อยลง โอกาสที่ร่างกายจะได้ซ่อมแซมตัวเองก็จะน้อยลงตามไปด้วย กองพลที่ สี่ ประตูหน้าบ้านที่รั่ว หรือ leaky gut ลำไส้ของคุณคือปราการด่านแรกของร่างกายครับ ถ้าลำไส้ของคุณมีสุขภาพไม่ดี และเกิดภาวะลำไส้รั่ว สารพิษและเชื้อโรคต่างๆ ก็จะสามารถเล็ดลอดผ่านผนังลำไส้เข้าสู่กระแสเลือดได้ง่าย ๆ ซึ่งจะกระตุ้นให้เกิดการอักเสบทั่วร่างกายอย่างรุนแรง คลังแสง อาวุธที่คุณต้องใช้ในการต่อสู้ สงครามนี้ไม่ใช่เรื่องที่คุณจะต้องยืนดูอย่างหมดหนทางครับ เพราะคุณมีอาวุธที่ทรงพลังที่สุดอยู่ในมือของคุณแล้ว นั่นคือความรู้และการกระทำ อาวุธที่ หนึ่ง การปฏิวัติอาหาร หรือ anti-inflammatory diet นี่คืออาวุธสำคัญที่จะช่วยให้คุณหยุดเติมเชื้อเพลิงให้การอักเสบครับ ให้หันมากินอาหารที่มีคุณสมบัติต้านการอักเสบ เช่น ผักใบเขียวเข้ม ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ ปลาทะเลน้ำลึกที่มีไขมันโอเมก้า สาม สูง และสมุนไพรอย่างขมิ้นชัน นอกจากนี้ยังต้องตัดน้ำตาลและอาหารแปรรูปออกไปให้ได้มากที่สุด เพราะมันคือกระสุนของศัตรู อาวุธที่ สอง โล่ป้องกัน หรือ Mindfulness and Stress Management การฝึกสมาธิและการหายใจอย่างมีสติ คือโล่ป้องกันที่จะช่วยให้คุณสามารถรับมือกับความเครียดได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยับยั้งการหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลที่ไม่จำเป็นออกไป การฝึกควบคุมจิตใจจึงเป็นอีกหนึ่งยุทธวิธีที่สำคัญ ในการต่อสู้กับศัตรูที่มองไม่เห็นตัวนี้ อาวุธที่ สาม หน่วยจู่โจม หรือ Exercise การเคลื่อนไหวร่างกายอย่างสม่ำเสมอ คือหน่วยจู่โจมที่จะช่วยให้คุณสามารถลดการอักเสบในร่างกายได้โดยตรง การออกกำลังกายจะช่วยให้ระบบไหลเวียนโลหิตทำงานได้ดีขึ้น และช่วยให้ร่างกายหลั่งสารที่ช่วยลดการอักเสบออกมาอย่างเป็นธรรมชาติ อาวุธที่ สี่ การพักรบ หรือ Sleep Protocol คุณไม่สามารถเอาชนะสงครามได้ถ้าคุณไม่ได้พักผ่อนครับ การนอนหลับที่เพียงพอและมีคุณภาพ คือช่วงเวลาพักรบ ที่ร่างกายจะได้ทำการซ่อมแซมความเสียหายทั้งหมดที่เกิดขึ้นในระหว่างวัน ดังนั้นการสร้างวินัยการนอนหลับให้เป็นเวลาจึงเป็นสิ่งสำคัญที่คุณไม่อาจละเลยได้ คุณคือผู้กำหนดชะตาชีวิตของตัวเอง สงครามนี้ไม่ได้อยู่ไกลตัว มันกำลังเกิดขึ้นในตัวคุณ คุณจะเลือกที่จะเป็นผู้แพ้ที่ยอมจำนนต่อศัตรูที่มองไม่เห็น หรือจะหยิบอาวุธขึ้นมาต่อสู้เพื่อทวงคืนสุขภาพที่ดีที่สุดของคุณกลับมา การต่อสู้เพื่อสุขภาพที่ดี ไม่ใช่เรื่องของความอ่อนแอ แต่มันคือการตัดสินใจที่เด็ดขาดและดุดันในการเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง การต่อสู้เพื่อสุขภาพที่ดี เริ่มต้นที่นี่